สวัสดีค่ะ ชื่อธีรพัฒน์ศิวรักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพลลีวงศ์สว่างค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำเสาอากาศ และประยุกต์ใช้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง สายอากาศ
ไม่เคยได้ยินเลย บางครั้งก็น้อยใจทำไมตัวเธอไม่เคยอินหรือให้ไปน้อย
สอง คัตเตอร์
แต่ต่อจากนี้ไปฉันก็จะทำให้เธอ
สาม ไม้แขวนเสื้อ สี่ เทปดำ
ยังคงไม่นอนจนฟ้าสว่างเพราะคำล่ำลาเราในวันวานมันทำให้ฉันต้องปวดใจ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ลอกพลาสติกออกจากไม้แขวนเสื้อค่ะ ลอกแค่ปริมาณที่เราที่จะใช้นะคะ ขั้นตอนที่สองลอกสายอากาศให้เหลือแค่ทองแดงค่ะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้เจ้าเด็กน้อยใช่ว่าพี่จะลืมก็กดไปเบอร์นั้นมั้งแต่เมื่อลืมแต่เธอ
นำทองแดงพันใส่ไม้แขวนเสื้อนะคะ พันให้แน่นๆนะคะ
อยากไปนะครับแต่เธอไม่เรียนในตอน
Sekarang su terjadi baru kau kandas, kau bawa dia sudah biar kau puas. Tarik ses. Mantap. Mantap. Jujur sasu.
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือว่า
ขั้นตอนที่สี่นำเทปดำพันใส่ จุดที่เราพันเมื่อกี้นะคะ เพื่อกันสายอากาศหลุดค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
โอ้เจ้าเด็กน้อยใช่ว่าพี่จะลืมก็กดไปเบอร์นั้นมั้งแต่เมื่อลืมแต่เธอ
เราจะมาทำการทดลองเสาอากาศนะคะ
น้อยก็อยากต่อไปนะครับแต่เธอไม่เรียนในตอนท้าย
เสียบสายอากาศเข้ากล่องรับสัญญาณนะคะ
กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีกและกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก
และสายอากาศของเราสามารถไปเกาะไว้ที่ไหนก็ได้ค่ะที่ที่มีสัญญาณ
กูเจอเขาก่อนมึงอีกกูชอบเขาก่อนมึงอีก
สามารถเกาะได้ทุกที่เลยค่ะ
กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก มึงคงไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ
ว่ากูชอบเขามานานแค่ไหน เธอเป็นแก้วตาในดวงใจ ทำให้ฉันมีความสุขไง รอยยิ้มของเธอมันช่างบาดใจ ความสูงของเธอทำฉันปวดใจ
หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอ เธอจะรู้